สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณพันล้านรุ่นแรกนะคะ ที่ระลึกกฐินประจำปี 2565 นะคะ วัดพุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเนื้อมหาชนวนนะคะ รวมมวลสารทั้งหมดนะคะ นี่รุ่นนี้นะคะที่สำคัญนะคะท้าวเวสสุวรรณพันล้านนะคะ รุ่นนี้จัดซื้อรถฉุกเฉินนะคะจำนวน 7 คันนะคะ นี่ถือว่าเป็นสาธารณประโยชน์นะคะ และรายการนี้คือรายการที่ 7 ค่ะเนื้อมหาชนวน รวมมวลสารทั้งหมดจัดสร้างทั้งหมด 20,000 เหรียญนะคะสำหรับรายการนี้ เดี๋ยวเราไปแกะดูเลยนะคะ ดูค่ะ สวยงามนะคะนี่สัญลักษณ์นะคะ ยันสมปรารถนานะคะ โอ้โหซีลอย่างดีนะคะ ดูเนื้อมหาชนวนมวลสารนะคะ ขออนุญาตนะคะ เอาออกจากซอง ดูผิวค่ะ สวยมากนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ เวสสุวรรณพันล้านค่ะ เป็นงานท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกนะคะ ของวัดป่าวังน้ำเย็น เลขโค้ดนี้ 1799 ค่ะ 1799 สวยคมมากนะคะ ดูความนูนด้านหลังของยันสมปรารถนานะคะ นี่เนื้อนี้นะคะ รายการที่ 7 จะสร้างแค่ 20,000 เหรียญนะคะ นี่ดูความสวยงามนะคะ ถ้าท่านไหนอยากจะเช่าหานะคะ ก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะ หรือว่ามาที่เพจ IMAFC ก็ได้ค่ะ ทัก inbox เพจมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้นะคะหน้าโชว์ไว้ที่หน้าจอนะคะ สวยงาม ตอนนี้มีประมาณ 10 เหรียญนะคะ สวยงามมากนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นก็ ติดต่อมาได้เลยนะคะ นี่ สวยงามค่ะ ร่วมบุญด้วยกันค่ะที่ระลึกกฐินนะคะ 2565 ถวายนะคะ รถฉุกเฉินนะ 7 คันนะคะ ดูค่ะ โค้ดสอเสือคอระฆังค่ะ โคสปัญโยนะคะ อยู่มุมขวา อันนี้เป็นซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ โอเค ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์และกด Subscribe ช่อง IMAFC ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ